น เราออกมาจากร้านเบียร์แล้วค่ะ สภาพก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เมาๆนิดนึง <laughs> เพราะว่าหิมะตก snow <laughs>
Lotto Tabacco.
ลูกสะใภ้กับแม่ย่าก็
Hi, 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 hi.
<laughs> เมา
You're welcome.
ก็เย้ welcome to เยอรมนีนะคะ มิวนิกค่ะ หิมะตกหนักมากค่ะ ถามว่าตอนนี้เมาไหมเมาค่ะ
Lotto Tabak.
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหนเรายังไม่รู้จุดมุ่งหมายค่ะ ว่าจะไปช้อปปิ้งแต่เรายังไม่รู้ <sighs> หิมะตกหนักมาก ดีไหมคะ แล้วก็โทรศัพท์ก็จะไม่สามารถคงทนและยาวนานได้ เพราะว่าถ้าเกิด เจอความหนาว มากๆ โทรศัพท์ก็จะไปค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์เราซื้อมาจากเมืองไทยเนาะ อาจจะไม่คงทนและยาวนาน อาจจะแบบว่าเจอความหนาวมากอาจจะไปค่ะ
Ein Ding suchen.
ดูสภาพก่อนนะคะ หิมะตกหนักมาก แล้วก็ ทั้งเบียร์ทั้งไวน์ก็อาจจะประมาณนี้ค่ะ ขอชมบรรยากาศค่ะ มิวนิก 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 ก็จะประมาณนี้ มึนๆค่ะ แล้วเราก็จะเดินไป เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ตัวเราไม่รู้หรอกค่ะ แต่ว่าเราก็ตามเขาไปค่ะ ตามแฟนค่ะ ตามแม่แฟนไปค่ะ เพราะเขาจะพาไปไหนเราก็ไปค่ะ แต่หิมะตกหนักมากตอนนี้ คือเหมือนกับว่าเราเป็นคนยุโรปอะแต่ถามว่า เราใช่ไหมเราไม่ใช่ค่ะ หนาวมากค่ะ มือนี่แบบว่า แข็งค่ะ คือหนาวค่ะ โทรศัพท์นะคะ ตอนนี้ คือเราไม่รู้ว่า มันจะอยู่กับเรานานได้แค่ไหน เพราะว่าถ้ามันหนาวมากๆ มันก็จะไปค่ะพี่น้องค่ะ ดูรอบๆค่ะ รอบๆนะคะ ก็นะ หิมะตกหนักมาก แล้วผู้คนไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันยังกันนอนค่ะ เพราะว่าวันนี้วันเสาร์เนาะ เพราะว่าวันนี้วันเสาร์ค่ะ ที่มิวนิกคนก็เยอะ วันเสาร์มันเป็นวันหยุดของเขาเนาะ แล้วก็หิมะตกหนักมากทุกคน คือหนาวมากดูสังเกตมือสิคะ แบบว่าสู้ชีวิตมาก แต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่เราจะต้องไปหาซื้อถุงมือ เพราะมันหนาวมาก โชคดีมากเลยค่ะที่ใส่เสื้อกันหนาวที่แบบว่าเป็นผ้าร่มอะค่ะ เป็นผ้าแบบนี้ค่ะ ที่แบบ หิมะตกใส่แล้วแบบว่าโอเคค่ะ ไม่ได้ใส่แบบเป็นไหมพรมหรือว่าเป็นอะไรมาแบบ วันนี้ safety สุดๆ เหมือนรู้ล่วงหน้า <laughs> โอ้ทุกคนค่ะ สิหนาวมาก หนาวมากค่ะ ทุกคนบางคนเขาก็แบบกลัวหิมะเนาะก็กางร่มกางอะไรแบบว่า safety อะไรอย่างเงี้ยแต่เราแบบใส่หมวกอะไรเงี้ยใส่หมวกธรรมดาถามว่าเราเป็นยังไงเราหนาวเหมือนทุกคนไหม ยิ่งกว่า <laughs> ยิ่งกว่าทุกคนอีกค่ะ โอเคพี่น้อง เราจะเดินไปช้อปปิ้งต่อ เดี๋ยวเราจะมาต่อคลิปใหม่ให้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไง คือวันนี้แบบหิมะแบบรุนแรงมากค่ะ รุนแรงมากค่ะ สาวเอเชียอย่างฉันก็ต้องทนนิดนึงค่ะ ทนนิดนึงเพราะเราไม่ใช่คนยุโรปเนาะ <sighs> สู้ชีวิตมากเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรามา เจอกันว่าเราจะไปไหนกันค่ะ ตอนนี้เรา กำลัง ซอมหม่องไปอยู่ค่ะ ว่าจะไปช้อปปิ้งที่ไหนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรา มาถ่ายทอดหรือว่ามาแบบ เอาภาพสวยมาให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องจ๋าตอนนี้คือลิ้นพันกันแล้ว ลาไปแล้ว มาแม่ย่าก็เรียกโอเคนะคะ ลาไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเนาะ